แต่ไก่ไข่เนี่ยหนูเลี้ยงก่อนที่รัฐบาลเขาจะ บอกนโยบายว่าให้เลี้ยงไก่ไข่ไว้กินหนูเลี้ยงก่อนนะ
ใครบอก
เอาตอนนั้นที่มีโควิดนะเขาบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงไก่ไข่ไว้กินไข่หนูเลี้ยงก่อนที่เขาจะพูดอ่ะ
ใครบอก
ท่านนั่นแหละ
ใคร
ท่านน่ะ
ใคร
แม่ทำไมทำไมถามทำไมฮะ ถามทำไม ก็ทำอยู่โธ่ ฮะ ถามทำไม ปะโธ่เดี๋ยวมาทุ่มเลยโพเดียมเลย
เอาเฮ้ย
ถามทำไม
เฮ้ย
ถามทำไมเพราะถามถามถามทำไมไอ้ที่ผมทำคุณไม่บอกเหรอฮะ
กินกินกินแซนด์วิชไปครับใจเย็นครับกินแซนด์วิชครับ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่กี่ตัวฮะ
ได้ยินสิบสองตัว
พี่ไปมาแล้วพี่ไปสัมผัสมาแล้วเก็บไข่กิน
ไปมาแล้ว อ่า
แล้วตอนนี้มีปัญหาอากาศร้อนก่อนหน้าที่ไข่ลดไหมไข่เล็กไหม
ก็ก็มีรถบ้างแต่ว่าพอพอปกติมันก็กลับมาแล้วพี่คือตอนนี้กลายเป็นของแบบว่าเวลาใครไปหาพี่นะน้องไบร์ทไปเงี้ยเออพี่พี่กินไม่ทัน
ได้ไข่ โอ้ยไม่อยากได้
จริงอ่ะ
เอามาเลยกินไม่ทันเอา
เอาไข่
น้อง
มาเลย
น้องไบร์ทโคตรชอบเลยเวลา
ไบร์ทกิน
ไปกินไข่
ไข่ที่ออกมาจากธรรมชาติ
ใช่อันนี้ออร์แกนิกเลยอันนี้แบบ
ออร์แกนิกออร์แกนิก
จริง
เคยเอามาไหมเนี่ย
นี่ก็เอาก็ไม่ไม่ได้ตรัสรู้หรอกว่าจะต้องเอาไข่มาให้พี่ด้วยอ่ะนี่ก็เอามาทุกอย่างแล้วถ้าที่จะมาได้นะพี่เอ้ย หนูก็ทำเต็มที่นี่นอนตีสี่ครึ่งตั้งปลุกหกโมงเนี่ย
เพื่อจะเลือกมานะพี่
เอามาดีๆนะโก้เอามาแจกในรายการเอาดีๆอ่ะหนูก็เออครับนั่งเลือกทั้งคืนเลยเอาต้นไหนดีวะเอาไปแจกเดี๋ยวอายเขา
ไม่ทีหลังนะตีตีสามไปเก็บไข่ก่อน
<laughs>